อ่าในข้าว Hazbin ละ อ่าหมู ชื่อมันชื่ออะไรเบ
น้องชื่ออะไรนะ
เบเบคอนป่ะชื่อเบคอนป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ หรือเปล่าไม่รู้
จำ
เอ่อเดี๋ยวมัน อ่านักเก็ตหรือเปล่าวะใช่ไหม
เอ
อ๋อ
หรืออะไรสักอย่างอะไรที่อะไรเกี่ยวกับไก่ๆอ่ะ
อ
นักเก็ตปะ
เออน่าจะใช่น่าใช่
น่าจะใช่
นัก
ระดับอ้าวไม่ใช่
อ่า
ระดับเอา
เพื่อนเพื่อนที่ดีเพื่อนเพื่อนที่ดีเกินไปสำหรับนึงแล้วกัน
เออ แต่จริงน้องก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ควรมาอยู่นรก
เอามันคือหมูอ่ะ
มันคือหมูเว้ย ไป อ่าลูลูซิเฟอร์
อยากมีที่ อยากมี tier เป็ดมากเลย
เป็ด
เนี่ยเป็ด
เป็ด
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 ไป
<laughs> เป็ด
จัดให้
เหมือนไม่ได้จัด tier กันจริงๆอะ
กูเริ่มไปมั่วแล้ว ไอ้งั้นก็เทียบเป็ดไงมีเป็ดเป็นเพื่อนเนี่ยมีเป็ด
บิดทั้งสภาสาเหตุเพราะสาเหตุเพราะยังดิวยังดิวลิขสิทธิ์ยังไม่เสร็จ
ติดป้ายไว้ก่อนเดี๋ยวอย่ามา
I'll be back อ่ะต่อไปอดัม
อีใครเพื่อนมึง
ใครเพื่อนมึงอันนี้จาก
<laughs>
ใครเป็นมึง
ไวเลยยี่
เล่นเหี้ยเล่นเดี๋ยวจู่ไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> พวกมึงเกิดมาจากจูกูทั้งนั้น ไอ้เหี้ยอดัม
อ่ะต่อไป
อันนี้ว่าใครเพื่อนมึงเหมือนกัน
อันนี้อาหวังไอ้เหี้ยเอ้ย
อาหวังเหรอ
เฮ้ยคุณแทนอะไรเนี่ย
เอออาหวังอาหวัง อาหวังอาหวัง
เอา
ได้ไงวะ
ก็ก็มันอาหวังจริงอ่ะ
หวังมันมันหวังอดัมเหรอ
โอ้แม่งอยู่ตแม่งอยู่ตลอดเวลาไอ้เหี้ย
อ๋อ
อยู่กับอดัมตลอดเวลา
เด็กข้างไข่อะเด็กข้างไข่อดัมอะ
เนี่ยเด็กข้างไข่
อ่าอ่าอ่า
อาหวังไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
เอ้ย
คนคนล่าสุดเนี่ย
อ๋อเออนั่นแหละก็อันนี้ก็คำถามของทุกคนตอนที่มันโผล่มา
มี มึงโอเค
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
มึงเป็นใคร
มัน
มึงเป็น
มัน มันมันมันก็เป็นคำถามของทุกคนตอนที่อีนี่โผล่มา
มึงเป็นใคร
ไข่วะ
มาทำไม
เฮ้ย
มา
อ๋อ
เอาไปเลยเอาไปเลยบนสุด
อะไร
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บิซี่ไม่ใช่บิซี่
อ๋อ นิฟตี้นะ
ใช่เหรอน้องคนนี้ให้ดีเหรอ
เออ เออบนสุดเลยบนสุดเลยบนสุด
ว่านาง
โอ
เลย
้
คนภาคหลายบาทไม่ใช่อะไร
นาง โลก
อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้แนวคนภาคนะ
อะไรนะ
เอาอันนี้อันนี้กดเพราะคนภาครู้ว่าไม่มีอะไรครับ
กูกูว่านี่ว่ะเพื่อนเพื่อนแบบกูกูให้แบบแค่แบบเพื่อนเพื่อนที่ต่อยกันเว้ย
เฮียแต่
เพื่อ
แค่
ผมไม่
ที่ต่อย
ที่ต่อยกัน
อยากต่อยกับมันเลยนะผม ผมไม่ไปต่อยกับน้องเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ มันมันมีใครกล้าต่อย
อ่าเอาเอากูเอาเอาแบบแบบแบบเพื่อนที่แสนดีมึงดีเกินไปสำหรับนรกอ่ะ
ไม่ใครกล้าคุยด้วยเฮีย อ่ะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์กิ้งเดียวอ่ะโทรศัพท์กิ้งเดียวอ่ะนั่นน่ะ
สรุป
มัน กูกูต้องถามก่อนว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันรู้จักคำว่าโทรศัพท์หรือเปล่า
เออวะ
สรุปสรุปคือน้องอยู่ในระดับเดียวกันกับพวก Overlord ปะใช่ไหมมันมันเรียกว่า Overlord ใช่ไหม
มันมัน
ไม่รู้
มันมันยังมันยังไม่เคาะเว้ย
ไอ้
ไม่อะ
มันมันมันยังไม่เคาะแต่แค่มีทฤษฎีเฉยๆ
ยังยังไม่เฉลย
เออ
มันเป็น servant มากกว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ใช่เป็น servant ของอลาสเตอร์อลาสเตอร์มี servant อยู่สองตัว
ไปไป
เผลอๆอาจมีมากกว่านี้
เอ่อ คนรู้จักแม่งเลย
อืม
คนจัก
โรซี่
โอ้ซอยจู้ไอ้เฮีย
เอ้
โรซี่
ป้าป้าซอยจุ
โทรศัพท์โทรศัพท์กิ้งเดียวไอ้
เออโทรศัพท์กิ้งเดียว
โทรศัพท์กิ้งเดียวโทรศัพท์กิ้งเดียวกิ้งเดียว
คนกิ้งเดียวมาหาเลย
เออไอเฮียมาแดกกู <laughs> อันนี้ผมให้แทงหลังระดับโปรนะ
ไม่ใช่ อ่ะ อาราเตอร์อะ
อ่าลูซิเฟอร์เอ็ก
แทง แทงหลังระดับโปรเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเรายังไม่รู้เลยว่าลัสเตอร์มันจะ
ลูซิเฟอร์เอ็กอาร์เตอร์ไอ้เหี้ย
มันจงใจอยากแทงหลังหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้
ไม่รู้เออ
เอาไปเลย
มันน่าระแวงไง
ให้ให้ให้เพื่อนเพื่อนที่ต่อยกันบ้างกันละกันสำหรับผม
เออ
ไป
เหี้ยเอาไปเลยเหี้ยของกูเหี้ยลูซิเฟอร์เอ็กอาร์เตอร์เหี้ย กูเห็นบ่อยมากในทวิตเตอร์เหี้ย
The fuck เกิดชี
ก็ก็เห็นบ่อยจริงก็แบบคือก็งงเหมือนกันโอ้โหมันกัดกันแทบตายห่าเอาอารมณ์ไหนมา อารมณ์ไหนมาต่อกันวะเนี่ย
เฮียพัเฮ้ยพลังแฟนดอมเว้ยอะไรก็หยิบไม่ได้ อ่ะต่อไป
โอ้โห
อุ๊ย
เอาไปเลยข้างบน
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเลือกอันนี้ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก
ต้องพูด ไปบนสุด
ไม่ต้องเลือกละ
ไป
แม่พระ
ไปบนสุด
บนสุดเลย ส่วนต่อมาเหี้ยเอาหวังเหี้ยตะกี้เนี่ย
เออ
เอ๊ะไอ้ที่นาหวังเหรอ
เอา เอาหวัง
คนต่อไปอาหวังอีกแล้วเหรอ
หวังระหวัง
อาหวังเยอะ
อ่าแต่แต่อันนี้เขาสมหวังอ่ะอันนี้เขาสมหลาหวังนะ
อ๋อเออว่ะ
เรื่องเราสมหวังนะไอ้สอง
ไม่
ก็
คนนี้มันสมหวังสมควร
คันใจกันแล้วที่
ก็ก็คล้ายๆนี้อาหวังจนได้ดี
อาหวังนะ
เชี่ยอาหวังอาหวังจนได้ดีแต่เอ้ยเราเราเราในเพื่อนนะแบบเพื่อนที่แสนดีนะเราเอาเป็นตัวสับกิ้งเดียวโอเคป่ะ
อาหวังจะได้ดีเยส ถ้าถ้าเกิดโอ้โหถ้าเกิดเอาถ้าเกิดเอาตามรอถ้าเกิดเอาตามรอจริงๆแทงหลังระดับโปร
เพื่อน ใช้เพื่อนเหรอ
เฮีย
เอาไว้ก็ได้อะ
แทง แทงทั้งสวรรค์
แทงสร้างสวรรค์เลย
เอ้ยไม่น่าแทงหลังอะโทรศัพท์กิ้งเดียวมั้ง
เดี๋ยวโทรศัพท์กิ้งเดียวไป
เออโทรศัพท์กิ้งเดียวไป
ทีเดียวทีเดียว
โทรศัพท์กิ้งเดียว
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ต้องเลือกหรือเปล่า
โอ้อันนี้อันนี้ก็
เชี่ย
ถามหน่อยไอ้ไอ้ตัวละครนี้มันต่างอะไร มันมันต่างมันต่างอะไรกันกับนางเอกอะ
ไม่ได้ว่ะกูอยากเพิ่ม tier tier
ชาชาชาลีเวอร์ชันสวรรค์ เดี๋ยวเพิ่ม tier แล้วเหรอ
กูเพิ่ม tier อีกแล้วเว้ย tier ที่แล้วเมื่อกี้กูนึกออกอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า
ไม่ อารีเวอร์ชันนรกเลยไม่ใช่ชอบเวอร์ชันสวรรค์
เออช่างมันเถอะเฮียกูนึกช่างไปละ <laughs> กูนึกไม่ออก เอาเฮียรุนเบอร์หาย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ตะกี้มันหายไง
อ๋อจัดที่เป็ด
ไปมาอยู่มาอยู่ค่ายชาลีเลย ต่อไป
โอ้ อันนี้ผมไม่รู้ดิเกลียดส่วนตัว
เอ่อ คนรู้จัก เฮ้ยเกลียดเหรอ
เออ
ฉันสรุป
ไม่รู้ผมไม่รู้
มัน
เอ่อ ระดับ อ่า จริงๆอ่ะควรน่าจะอยู่ระดับใครเพื่อนมึงหรือไม่ก็ยันถึงอ่าแทงข้างหลังหรือยันแบบใครเพื่อนมึงนะ
อืม อันนี้ป้าป้า
ใครวะเดี๋ยว อ๋ออี
ป้า
ซูซาน
เอปะ
เอ่อ
ซูซาน
ไอเออซู
ใครเพื่อนมึง
คุณจำชื่อได้ไงวะเนี่ย
กูจำได้แม่นเลยแล้วก็กูจะเพิ่ม tier ใหม่ให้มันด้วย ซูซาน
อะไรวะ
tier พิเศษ
พูดดังๆพูดดังๆดีว่าไอ้เหี้ย
เอาต่อไปใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เฮ้ย อันนี้อันนี้
เฮ้ย เออผม
เพื่อนเพื่อนที่ต่อยกันบ้างไหมอ้าวว่ามา
โทรศัพท์ทีเดียวแล้วกัน
เพื่อนต่อยเพื่อนต่อย
เออเพื่อนต่อย
เฮ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวไอ้แมงมุมข้างๆนี่มันจำได้มันมันใช่เหรอวะผัวเมีย
<chuckles>
เฮ้ยอีนี้
วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
โคตรเท่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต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 ่อยู่ชั้น Overlord เหมือนกัน
แต่มันแบบ มัน dynamic มันผัวเมียมากเลยนะ
เซตเทียลเซตเซตเทียล
น่าน่าจะเพื่อนน่าจะเพื่อนนะ
แค่ประชุมที่เดียวกันเฉย
ถ้าถ้าเป็นเพื่อนกันถ้าถ้าเป็นเพื่อนกันกูน่าจะแบบโทรศัพท์กิ้งเดียวมาหาเว้ย
ๆอ่า
อืมโทรศัพท์กิ้งเดียว
เฮ้ยแต่ที่ผมดูว่ามัน dynamic กันเลยนะเว้ยไอ้
เฮ้ย
ขนาดนั้นเหรอ
ไอ้ตัว อีเจ๊ขาไกลไม่ชื่อแล้วกูลืม
ไอ้คาเมล่าคาเมล่า
อ๋อมัน dynamic ผัวเมียมากเลยนะเท่าที่ผมดูอะ
เฮ้ยมึงคิดไปเอง
อืม เฮ้ยเขาเขา
คิดมากนะ นางนางทำทรงแม่แม่อยู่แล้วหรือเปล่าเออ <chuckles>
น้องพี่น้อง เออ
เฮ้ยต่อไป
คุยกันแบบผู้ใหญ่หรือเปล่า
เซอร์เป็นเทียส
เฮ้ยอันนี้ก็
อันนี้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 ขึ้นบนสุดเลย
อันนี้ก็
เฮ้ยเพื่อนที่แสนดีเหรอเป็ดเหรอ
เออดี
มัน
สูงสุดเป็ดนะ
ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ก็ก็ไม่ได้
<laughs> อ่าจริงๆอ่ะ
สูงสุดเป็ดนะ
อยู่นรกนะ
บอกบอกอยู่เป็ดก็เป็ดได้นะ ไอ้นี่มันก็ได้อยู่เป็ดนะ
เขาขึ้นสวรรค์มาแล้วเด็ก
เฮ้ย
เขาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
แต่แต่กูอยากให้อาหวังว่ะ
เออว่ะเอาหวัง
ตัวไหนอ่ะกับใครอ่ะ
ตัวนี้ไง
เอเอเซอร์เซอร์เพเทียเซอร์เพเทีย
เออ
อ๋อ
กับเชอรี่บอม
เจอรี่บอม
ไปสวรรค์แล้วเด็ก
ไปแล้วไอ้เฮียเป็นที่ได้แค่อาหวังนะน้อง อ่ะต่อไปเชอรี่บอม
แอม
อืม
เพื่อนต่อยอะนะแต่ว่า
มันมันเป็น
เพื่อนต่อยกัน
โทรศัพท์ทิ้งเดียว
แบบ
มัน
เออโทรศัพท์กิ้งเดียวอะ
ตัวละครตัวละครมันไม่ได้จริงจังอะไร
เออแบบจริงเดียวไป
มันไม่เป็นตัวละครจริงจังอ่ะ
ฮัส
โอ้อันนี้ดีเกิน
โอ้ อันนี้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 
ปักปัก
เพื่อนต่อยนะ
โทรศัพท์กิ้งเดียวเหมือนกันนะค่าแต่จะเอา
เฮ้ยกูกู
โอ้
จริงๆอ่ะ
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นอย่างงี้กูกูว่าฮัทไม่เป็นเพื่อนที่ดีนะเว้ยเพื่อนที่แสนดีเกินเลยอะ
เออ
แต่แค่มันปากมัน
อ๋อ
เออ
ปากมันปากหมาไปแค่นั้นเอง
ไว้ ทำทรงแมวแต่ปากหมา
ปากตีจอนะ
<chuckles>
อ่ะต่อไป
แองเจิลดัต
แองเจิล
เออ เอ็นที
กะ
อาร์ ไม่
ไม่ใช่
<chuckles>
ไม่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 
เอาไปช่วยแล้วโทษเอ่อ เพื่อนที่ต่อยกันบ้างแล้วกัน
ไปเออไปเพื่อนที่ต่อยกันบ้าง
เห็นเพื่อนที่ต่อยกันบ้าง
อ่ะต่อไปแก๊งวีละแก๊งวีวีวี
เอ
โอ้ยแก๊งวีมันก็ควรน่าจะอยู่ด้วยกัน
อ
ใช่
<laughs> พอๆกันเลยอะสามตัวเนี้ย
เฮ้ยแต่
เพื่อนที่ต่อยกันบ้างแล้วกันถ้างั้นอ่ะถ้าโทษถ้าตอบผมนะ
เออ
ผมเฉยๆว่ะ
ไปวา วาเลนติโน วาเลนโนใครเพื่อนมึงเลย
คนคนคนรู้จักไหม
มามา
อ่า
เออ
ใครเพื่อนมึงใครเพื่อนมึง
อ๋อเออ
อ่าเวลเวต
เวลเวทคนรู้จักไหม
เวเวท
คนรู้จัก
ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยโชว์ฤทธิ์เดชอะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับ
ยังไม่โชว์ของยัง
เออ
วีคนอื่น
ไม่โชว์ของ
เออ
จบแล้ว
แล้วก็ หมดแล้วโอ้ ก็ตามนี้
อืม tier เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนแรกมีอยู่กี่ tier เองว่า
จัดเชียว มันมันงอกมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยมันไม่ได้ว่ะมันต้องมี tier เพิ่มไหม
tier เพิ่ม มันจะเต็ม tier ละตัวแล้วนะ คุณโด
แต่กูชอบ tier เฮียนี่แหละไอ้เครื่องไอ้ของประดับบ้านเนี่ย